นี่คือรถไซส์ D เอส ยู วี หนึ่งชาร์จ หนึ่ง ถัง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรครับ Lynk and Co ศูนย์แปด EMP กับเทคโนโลยีล่าสุดครับ แบบ Range Extend นะ ที่ในอนาคตจะมีการนำเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย คลิปนี้ครับ จะพามาชมรายละเอียดรอบคันครับ ของรุ่นท็อป ขับเคลื่อน สี่ ล้อใน Lynk and Co ศูนย์แปด EMP กัน ที่ต้องบอกเลยว่าแรงบิดสูงสุดของเขาเนี่ยมากกว่า เก้าร้อย นิวตันเมตร มาพร้อมเทคโนโลยีการขับขี่เนี่ยมากมายเลยทีเดียว และตัวถังภายในที่ต้องบอกเลยว่าใหญ่มากๆนะครับ ในราคาเพียงแค่ล้านกลางๆเท่านั้น คุ้มค่ากว่า CR-V คันใหญ่และเทคโนโลยีใหม่กว่า Sealion หก วันนี้พาไปชมคันจริงกันครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับ Ken ที่ Gear Up ครับ คลิปนี้ครับจะพามาชมคันนี้ นี่ ศูนย์แปด นะครับ ของ Lynk and Co เป็นรถที่เรียกว่า Flagship เลย เอส ยู วี Fastback นะครับ คันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดด้วยที่เรียกว่า EMP นะครับ EMP เนี่ยอาจจะเป็น EREV แล้วเนี่ยก็คงไม่ผิดนักนะครับ หรือถ้าเข้าใจง่ายเป็น Nissan Kicks e-Power ที่มีแบตใหญ่นะครับ และมีมอเตอร์ปั่นไฟแยก คันนี้เนี่ยคันเดียวมี สาม มอเตอร์นะครับ ก็คือมอเตอร์ขับเคลื่อน สอง ตัว มอเตอร์ปั่นไฟ หนึ่ง ตัวนั่นเองเข้าใจกันง่ายๆแบบนี้นะครับ คลิปนี้ถ้าเสียงอู้อี้ต้องขออภัยนะครับ หลังกล้อง Ken จะต้องใส่แมสต้องยอมแบบหายใจยากนิดนึง แต่ว่า save ตัวเองหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามีลองขับกันด้วยกับทั้ง ศูนย์แปด แล้วก็ด้านนู้นนี่ ศูนย์หก นะครับ ทั้ง พี เอช อี วี แล้วก็ EMP กันด้วยนะครับ ศูนย์แปด คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าคันจริงเนี่ยใหญ่มาก คือมองด้วยสายตามิติคือดูใหญ่กว่า Sealion หก เยอะมาก แล้วก็คันนี้ครับ หนึ่ง ชาร์จ หนึ่ง ถังเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรเลยสำหรับ range การใช้งาน เพราะว่าส่วนหนึ่งคือถังน้ำมันของเขาเนี่ยใหญ่ถึง หกสิบ ลิตรด้วยกันนะครับ วันนี้จะพามาชมรอบคันกันก่อนนะครับสำหรับ Lynk and Co ศูนย์แปด EMP คันนี้ครับ แล้วก็เรื่องของรายละเอียดนะครับ การใช้งานต่างๆของตัวรถการขับขี่เป็นยังไง เดี๋ยว Ken นะครับแยกไปอีกคลิปหนึ่งจะได้ดูเรื่องของการกินไฟต่างๆในการใช้งานจริงกันด้วย แต่สเปคคร่าวๆนะครับรายละเอียดต่างๆของตัวรถ เดี๋ยวชมกันในคลิปนี้ครับ ต้องบอกว่า Lynk and Co นะครับที่เป็น Generation ปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละนะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละเนาะ ก็คือไฟหน้าที่ลักษณะไปทางเหมือนแบบ Zeekr นะครับ นี่เท่ๆแบบนี้ แอล อี ดี นะครับ ไฟหน้าของเขาเนี่ยโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้ว แล้วก็ไม่ใช่โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ธรรมดานะครับ ที่มานิยมกรุ๊ปเนี่ยจะมีโชว์อยู่ สอง รุ่นด้วยกันนะครับ ก็คือรุ่นที่เป็นขับ สอง แล้วก็เป็นรุ่นที่เป็นขับ สี่ ซึ่งไฟหน้าของเขาที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่เนี่ยถ้ามองดูใกล้ๆนะ ในโคมของเขาเนี่ยมันจะเป็นนี่เลย Matrix แอล อี ดี นะครับ เป็นยิบยิบหมดเลย ฟังก์ชันเนี้ยตัว Matrix แอล อี ดี ปลดล็อกเพิ่มได้ภายหลังนะครับ นอกจากไฟบริเวณด้านหน้านี้แล้วมี แอล อี ดี คาดนะครับที่กันชนด้านหน้าแบบนี้ ยาวๆกันอีกด้วยนะครับ มีกล้องรอบคันอยู่แล้ว แล้วก็ในรุ่นของตัวท็อปเนี่ยจะมีเรื่องของเซ็นเซอร์แพ็กเกจที่เยอะกว่าตัว Standard ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาบอกกันว่า Standard กับท็อปเนี่ยในออปชันที่แตกต่างกันเนี่ยมีอะไรกันบ้าง คันนี้ไม่ใช่ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกไปนะครับ เทคโนโลยี EMP เนี่ยต้องบอกว่าเป็น EREV กันแล้วก็คงไม่ผิดนักนะครับ พัฒนาขึ้นมาจากก่อนหน้านี้ของ Lynk and Co นะครับ ที่ Lynk and Co เนี่ยมันจะเป็น Plug-in Hybrid ใช่ไหม แต่ว่า EMP เนี่ยเรียกว่าเป็น EREV แล้วก็คงไม่ผิดนัก เพราะว่าอะไรโหมดการขับขี่ของเขานะครับ จะมีโหมดการขับขี่ที่เรียกว่า บี อี วี นะครับ แล้วก็ REV นะ เข้าใจง่ายๆ คือเครื่องยนต์เนี่ยทำหน้าที่แค่ปั่นไฟอย่างเดียวแล้ว ไม่มีการส่งกำลังจากเครื่องยนต์ลงล้ออีกต่อไปในเจเนอเรชันที่เป็น EMP ของ Lynk and Co ศูนย์แปด คันนี้นะครับ ดีไซน์นะพอเป็น flagship ก็จะหรูหราขึ้นมาจะเห็นว่าตัวซุ้มล้อต่างๆกันชนต่างๆเนี่ยเห็นนะ เป็นสีดำเงาแบบนี้นะ สวยเลยนะครับ แล้วล้อเนี่ยผมไม่รู้นะว่าออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์หรือเปล่า แต่ตัวรถคันนี้นะครับ ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานหรือว่า ซี ดี ของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสอง กว่าๆเท่านั้นเอง ซึ่งผมว่าตัวล้อที่ออกแบบแบบนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับตัวอากาศพลศาสตร์ด้วยนะครับ เห็นว่าที่ซุ้มล้อนะครับบริเวณนี้มีเซ็นเซอร์ด้วยเนาะก็หน้า หก หลัง หก เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว แต่ที่เจ๋งกว่าคือ Lynk and Co ที่เป็น ศูนย์แปด คันนี้นะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์เพิ่มเข้ามารวมถึงกล้องที่เพิ่มเข้ามาครับ ช่วยตรวจจับการทำงานวัตถุต่างๆ รอบคันในการใช้งาน smart function ต่างๆของเขาเนาะในประเทศจีนเนี่ยเราจะเห็นว่า smart function ต่างๆ เยอะมากเนี่ยดูดิเสาเนี้ยหนึ่ง สอง สามนะครับนี่ข้างละ สาม มีไฟ Lynk and Co ที่ด้านข้าง กระจกเป็นสีดำนะครับ ซึ่งเป็นสีเดียวกับหลังคาที่เป็นสีดำเนี่ยแหละ blind spot เนาะตัวกระจกข้างเนี่ยลักษณะเหมือนกับเป็นแบบ frameless กันไปแล้ว ถอยมาดูกันหน่อย คันใหญ่มากนะครับ ฐานล้อคือแบบ สามพัน กว่ามิลลิเมตรเลยนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยในมิติดูด้วยสายตานะ ดูใหญ่กว่า Sealion หก เนี่ยเรียกว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ Lynk and Co ศูนย์แปด คันนี้นะครับ จะมีมิติตัวถังอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยยี่สิบคูณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้าคูณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า ครับ ฐานล้อคือ สองพันแปดร้อยสี่สิบแปด นะครับ ground clearance อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหกมิลลิเมตรครับ ก็มีขุมกำลังปั่นไฟของเขาเนี่ยคือเครื่องยนต์นะครับ จะเป็น หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า สองร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของระบบมอเตอร์ไฟฟ้าของเขาเนี่ยที่จะมีเกียร์ไฟฟ้าด้วยนะ มี สาม step ด้วยกัน กระจกเห็นไหม ด้านหน้าเป็นกระจกใสแบบนี้ แต่บานหลังเนี่ยให้มาเป็นกระจกแบบ privacy glass นะครับ มือเปิดประตูก็จะเป็นการซ่อนไปกับตัวรถนะ ปลดล็อกก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ระบบการสะเทือนแน่นอนคันใหญ่ขนาดนี้ ช่วงล่างก็จะเป็นอิสระนะครับทางด้านหน้าและด้านหลังซึ่งจะมาพร้อมกับตัว stabilizer bar หรือว่าเหล็กกันโคลงด้วย ดูไฟด้านท้ายดิ โอ้โห สวยมากนะ เป็นไง ไฟเท่มากนะครับ หลังคาจะมีในเรื่องของสปอยเลอร์นะครับ มีตัวกล้องบริเวณนี้ นอกจากกล้องรอบคันแล้วกล้องด้านข้างที่เห็นไปแล้วนะ มีกล้องบริเวณนี้ เซ็นเซอร์หลังอีกนะครับ หน้าหกหลังหกเนาะ diffuser ด้านล่าง ค่อนข้างมี detail เรื่องของอากาศพลศาสตร์อยู่แบบหลายๆจุดเลยนะครับ diffuser เอยล้อเอยนะครับ ช่องดักอากาศความลู่ลมของตัวรถเลยเนี่ย ถือว่าดูดีเลย ฝาท้ายเปิดไฟฟ้าฟรึบขึ้นมา นี่ trunk เก็บสัมภาระด้านหลังก็คือใหญ่มากนะครับ พับบงพับเบาะกันแล้วเนี่ย ก็คือเก็บได้เป็นระดับแบบพันลิตรกันเลยทีเดียว นี่ ที่เก็บของด้านหลังครับ ใหญ่มาก ใหญ่แบบทำเจ็ดที่นั่งยังได้เลยเนี่ยนะครับ เพราะว่าฐานล้อเนี่ยเล็กกว่า เอเวอเรสต์นิดเดียวแต่ว่าทำไม่ได้เพราะอะไร น่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ต่างๆที่อยู่ใต้นี้นะครับ พวกระบบอินเวอร์เตอร์ต่างๆด้วย แล้วก็เบาะแถวสองจะเห็นว่าปรับเอนได้นะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับ โอ้โห คันมันใหญ่มากจริง ช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ด้านหลังก็มีอีก แล้วก็มีลำโพงมีวูฟเฟอร์นะครับ อยู่ด้านหลังด้วย มาดูกันที่เบาะนั่งด้านหลังกันนิดนึงนะครับ คันนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีเรื่องของแอร์ที่เป็นแอร์สามโซนด้วยนะครับ ถ้าเป็นในเวอร์ชันจีนเนี่ยมันจะแบบเบาะหน้าเบาะหลังเนี่ยก็จะเป่าลมได้อุ่นได้ แล้วก็มีเบาะนวดทั้งด้านหน้าและด้านหลังด้วยนะครับ ลำโพงคันนี้เนี่ยก็เป็น ยี่สิบสาม ตัว Harman Kardon มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ดู แล้วไฟ แอล อี ดี Ambient Light ของเขาคือแบบนีออนมาก ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเขาตั้งใจนะครับ ให้มันดีไซน์แบบดูทันสมัยดูวัยรุ่นดูนีออนอ่ะ มือเปิดประตูก็จะเห็นว่าไม่มีแล้วนะครับ ใช้เป็นสวิตช์แบบนี้ไฟฟ้า นี่ใช้มือตรงนี้ดึงนะครับ บริเวณนี้ก็บุนุ่มนะ นี่บริเวณนี้เป็นหนังกลับนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เผื่อไฟฟ้ามีปัญหา ก็ทำให้เห็นกันง่ายๆเลยว่า ตรงนี้เด้อนะ ในกรณีฉุกเฉินนะครับ มาดูเบาะนั่งด้านในกัน ดูสิ สวยนะ นะครับ ก็จะเป็นเบาะหุ้มหนังนี่แหละ เดินตะเข็บนะครับ มีคลิปสีคงสีเขียวแบบนี้เนาะ ก็จะมีเรื่องของฟังก์ชันเป่าลงเป่าลมอะไรเรียบร้อยด้วย นี่ หลังคานะครับ แน่นอน Panoramic Sunroof เต็มบานยาวมาถึงด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัวเบาะแถวหลังเนี่ย ปรับเอน ปรับองศา ปรับระดับได้ การจ่ายไฟด้านหลังมีไหม นี่เลย ยู เอส บี ซี หนึ่ง ยู เอส บี เอ หนึ่ง นะครับ ไม่ต้องแย่งกัน แล้วก็จะหัวเก่าหัวใหม่ก็ใช้ได้ทั้งหมด ช่องเก็บของด้านหลังเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราลองขยับขึ้นมานั่งกันดูครับ นี่ เผื่อทุกคนจะไม่เห็น ประตูของเขานะครับ frameless ด้วยนะ อ่า เป็น frameless ด้วย นั่งด้านหลังเป็นยังไง โคตรกว้างทุกคน กว้างมาก นี่คือเบาะอยู่ในพนักที่แบบตั้งตรงนะครับ แต่ว่ามันเอนได้ นี่เอนลงไปอีก โอ้เอนลงไปก็จะเอนสักนิดนึงนะครับ จะเห็นนะ ความต่างระดับระหว่างเบาะนี้กับเบาะนี้นะครับ ถ้าตั้งขึ้นมา นั่งตั้งก็โอเคนะ เป็นรถที่นั่งตั้งก็โอเคแหม่ใครเลือก ambient light ไว้ซะสีชมพูเชียวนะครับ นี่ให้ดู ที่วางเท้านะครับ พื้นที่ legroom เนี่ย เหลือโคตรเยอะนะครับ และเท้าก็ยัดเข้าไปได้ประมาณหนึ่ง ฟลอร์บอร์ดนะครับ บริเวณตรงกลางเนี่ยไม่มีอุโมงค์เพลาอะไรเลยนะ โล่งๆ เรียบๆกันแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันสเปคที่ขายเฉพาะในประเทศจีนเนี่ย เขาจะมีฟังก์ชันการใช้งานอย่างหนึ่งที่เหมือนกับรถหรูระดับ high-end เลยก็คือเขาจะมีจอด้านหลังด้วยก็คือจอกลางมีจอหลัง สอง จอที่เขาจะใช้เรื่องของชิปที่เป็นเทคโนโลยี เจ็ด เอ็น เอ็ม นะครับ แล้วก็ ซี พี ยู ที่ประมวลผลในการทำงานเนี่ยควบคุมระบบ Infotainment ของรถทั้งคันด้วยนะครับ จอแต่ละจอเนี่ยที่คุณดู media กันเนี่ยก็คือดู media แยกกันได้เลย จอหน้านะครับ จอด้านหลัง สอง จอดูแยกกันได้หมด และที่เจ๋งคือคุณสามารถที่จะโยน media นะครับหรือว่าฟังก์ชันที่คุณใช้งานอยู่ณขณะนั้นอ่ะโยนไปใส่จออื่นได้ด้วย อย่างกับรถยนต์หรูๆเลยนะครับ เหมือน Mercedes-Benz S-Class เหมือนแบบ จี แอล เอส อะไรพวกนั้นเลย ไฟในรถเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ อ่ะ ขยับขึ้นไปด้านหน้ากัน นี่ครับ ลองดูด้านหน้า เห็นไหมดูกว้างดูใหญ่มากเลยนะ แล้วก็คันนี้นะครับ มาจากจีนเนาะ ก็จะเป็นพวงมาลัยซ้าย แล้วก็สเปคของลาวเนี่ย ที่ลาวเขาก็ใช้เป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่แล้วนั่นเองนะครับ อ่ะ ให้ดูเบาะด้านหน้ากันนะครับ เพราะว่าเบาะด้านหน้าเนี่ยคือดีไซน์เท่มาก ไป นี่ frameless นะครับ frameless เลย แล้วก็บริเวณนี้นะครับ มีลำโพงเอยนะครับ Harman Kardon Ambient Light นี่คือใหญ่จริงๆ ชอบอะสะใจดี บางคนบอกว่า Ambient Light มันรำคาญสายตาเวลาขับกลางคืน ผมว่าก็แล้วแต่สีที่เลือกแล้วก็เกรด ลักษณะของไฟ Ambient Light ที่คุณเลือกด้วย อย่างบางคันนะครับ ต้องบอกว่าอย่าง มิว เอ็กซ์ เนี่ย Ambient Light เขาเล็กๆนะ แต่เป็นอุณหภูมิสีที่มันแยงตา อันนั้นผมก็ไม่ชอบ แต่อย่างเวลาบางทีขับบงขับเบนซ์ขับรถของจีนหลายๆรุ่นเนี่ยที่เขามี Ambient Light ด้านในที่เลือกสีมาดีๆเนี่ยนะครับเลือกมุมแสงมาดีๆก็ไม่ได้แย่นะ ต้องบอกกันแบบนี้ ดูเบาะกันซะก่อน คันนี้นะครับนอกจาก Harman Kardon ยี่สิบสาม Speaker แล้ว ในนี้ ก็มี speaker ซ่อนอยู่นะครับ คิดว่าในการทำงานเนี่ยน่าจะเหมือนกันกับของ Geely นะครับ ซึ่งซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการทำงานนะครับ ควบคุมซอฟต์แวร์เรื่องของ Infotainment ต่างๆเนี่ยเป็น Lynk & Co Fly Me นะครับ ก็แน่นอนซอฟต์แวร์เดียวใช้กับรถในเครือเลย Geely นะครับ Zeekr Lynk & Co เบาะดูดิ เป่าลมนะครับ มีอุ่นร้อนมีเบาะนวดมี ไม่รู้ว่าสามารถเอนนอนเหมือน Geely อี เอ็กซ์ ห้า ได้หรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ดูดีไซน์สิ นี่เบาะปรับไฟฟ้านะครับ สิบสอง ตำแหน่งเลย มี lumbar support แล้วก็ปรับไฟฟ้าเนี่ยได้ทั้ง ซ้ายและขวา เป่าลม นวดได้ทั้งซ้ายและขวา speaker headset มีในหัวทั้งซ้ายและขวาด้วย ด้านหลังเนี่ย ถ้าสเปคจีนเป่าลมได้ เป่าร้อนได้ นวดได้อีก อ่ะ ดูดิ ดูเขาให้มา โอ้โห ไม่มีน้อยหน้าใครทั้งนั้นนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบนี้นะ Lynk & Co ไม่รู้ว่าอีกหน่อยเนี่ย จะลงไปใช้กับรถในกลุ่มอื่นๆนะครับ อย่าง Geely อะไรพวกนี้หรือเปล่านะ นี่ Ambient Light บริเวณนี้เท่นะ อีกหน่อย Zeekr บางตัวอาจจะปรับมาเป็นแบบนี้นะครับ มีกล้องเรื่องของจับการทำงานของตัวผู้ขับขี่ด้วยนะ อยู่ตรงนี้พวงมาลัย การควบคุมหน้าจอต่างๆเนี่ยได้ลองจับลองเล่นดูแล้ว ก็คือเหมือน Geely เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวขยับขึ้นมาให้เห็นอย่างอื่นกันชัดๆนิดนึง อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ต้องบอกกันคือฝั่งผู้ขับขี่เนี่ย อาจจะไม่มีนะครับ มีแค่ฝั่งของตัวผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ซึ่งก็คือนี่เลย เหมือน Geely อี เอ็กซ์ ห้า ในบ้านเรา Ottoman หรือว่าตัวรองน่องนะครับบริเวณนี้ ก็จะมีมาให้โชคดีนะที่พอจะคุ้นกับ interface ของเขาอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าเพิ่งขับ Geely อี เอ็กซ์ ห้า มา ถามว่าคุ้นแล้วจะใช้ถูกหรือเปล่าก็อาจจะไม่ถูกนะครับ เข้าใจว่าพวกนี้เนี่ย เนี่ยน่าจะเป็น shortcut ที่เรียกเข้ามาได้ทั้งหมดและอย่างที่บอกนะครับ ตัวเบาะเนี่ยเป่าลมอุ่นร้อนเบาะนวด มีนะครับ แยกซ้ายขวาทั้งหมดเลย อุณหภูมิปรับมีนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ นี่เป็นแบบนี้ กล้องรอบคันก็คือชัดมากๆอีกเหมือนกัน กดดูดูสิ ชัด ชัดนี่พี่ป๊อป เห็นเลย กล้องรอบคันชัดมากๆนะครับ ดีมากๆ แล้วก็จอกลางของเขาเนี่ยคือใหญ่เต็มตากลางคืนเนี่ยตอนขับน่าจะมีแบบแยงตาพอสมควรนะ ก็ได้เป็นจอกลางนะครับ Center Display เนี่ย สิบห้าจุดสี่ นิ้วครับ ส่วนจอเรือนไมล์เป็น สิบสองจุดสาม นิ้ว นี่ ลักษณะการแสดงผลผมว่า ก็น่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีใครที่ดูรีวิว Geely อี เอ็กซ์ ห้า เรามา การควบคุมเนี่ยคือเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกัน ส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะควบคุมพวกระบบช่วยเหลือการขับขี่เนาะ ตัว Intelligent Cruise Control ต่างๆของเขา นี่บริเวณเสายังมีลำโพง Harman Kardon อยู่ แล้วก็ตรงนี้ที่ใหญ่ๆครับผมคือ เอ อาร์ Head Up Display ที่ยิงขึ้นไปบนกระจกเนี่ยได้ใหญ่มากถึง เก้าสิบ กว่านิ้วเลยนะ ประมาณนี้นะครับ ดีไซน์ภายในต่างๆของเขาเนาะ เดี๋ยวเรื่องการขับขี่เนี่ยอย่างที่บอกเดี๋ยวเราจะแยกกันไปอีกคลิปหนึ่งปึ๊บนี่ไฟส่องสว่าง สวยงามเลยทีเดียว การเชื่อมต่อ เอส โอ เอส ต่างๆมีนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไป พอเขามีอินเทอร์เน็ตในการเชื่อมต่อตรงนี้เนี่ยในหน้าจอนี้มันก็จะมีฟังก์ชันที่เจ๋งหลายๆอย่าง อย่างพวก App Store นะครับ การสตรีมมิ่งต่างๆทำได้ และผมอยากลองนะ แต่ยังไม่ได้ลองนะครับ เผื่อทิ้งไว้ให้เป็นประเด็น จะได้ตามไปดูคลิปลองขับกันนะครับ ว่าทำได้หรือเปล่า ผมคิดว่าตัวเบาะเนี่ยน่าจะปรับเอนได้แบบ ลึกมากๆ แล้วก็memory เบาะได้เผื่อเวลาไปรอจอดชาร์จ หรือว่าจอดรอเข้าประชุมนะครับ เมมตำแหน่งเบาะได้นะ อย่างน้อยก็ต้องมีสามตำแหน่ง เพื่อที่จะเป็นตำแหน่งขับ เป็นตำแหน่งเอนนอนพักอะไรแบบนี้ได้สบายๆ แต่ว่าหัวเบาะเขาจะถอดไม่ได้เหมือนตัว Geely อี เอ็กซ์ ห้า นะครับ อย่าคิดว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวพับเบาะนอนยาวเลย อันนี้ไม่ได้นะ อย่างหนึ่งที่จะพาดูกันนะครับ คือรายละเอียดสเปคเคลมตาม Eco Sticker ของรถคันนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เลยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย สามจุดสี่เจ็ด นะฮะ ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโล ว้าว อันนี้นะครับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเนี่ย จะเป็นการกินน้ำมันถ้าหากมีไฟอยู่นะครับ ส่วนการกินไฟของเขาเฉลี่ยอุ้ยเอาเรื่อง ยี่สิบเจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์อาวต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร อาจจะด้วยคันมันใหญ่มากนะครับ แล้วก็ระบบต่างๆเยอะด้วย กินไฟเอาเรื่องเหมือนกันสำหรับรถคันใหญ่ขนาดนี้เนาะ แล้วก็อันนี้นะครับ หก ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเนี่ย ก็จะเป็นการกินน้ำมันในกรณีที่ไฟหมดแล้ว แต่ว่าคันนี้ครับ ชาร์จไฟเต็มขับได้ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ก็จะเป็นมาตรฐาน ซี แอล ที ซี นะ ทีนี้ครับ เดี๋ยวมาบอกรายละเอียดเรื่องของสเปคตัวรถเรื่องของขุมกำลังของเขากันนิดนึงดีกว่า เพราะว่าตอนต้นที่ Ken บอกไปคือรถคันนี้มันจะมี สาม มอเตอร์ เฮ้ย รถอะไรมี สาม มอเตอร์ เคยเจอแต่แบบ สี่ มอเตอร์ไปเลยแยก สี่ ล้อใช่ไหมครับ อ่ะ คันนี้ขับ สี่ ถูกต้องแต่ว่าจะเป็น Dual Motor นะครับ plus หนึ่ง มอเตอร์ ซึ่งมอเตอร์ที่ plus ขึ้นมาเนี่ยคือมอเตอร์ที่ทำหน้าที่ในการปั่นไฟของเขานะครับ ตัวเครื่องยนต์ที่วางในรถคันนี้จะเป็น หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะครับ สองร้อยห้าสิบห้า แรงม้า มีมอเตอร์เนี่ยสองรุ่นด้วยกันก็คือมอเตอร์เดี่ยวและมอเตอร์คู่ ถ้าเป็นรุ่นมอเตอร์เดี่ยวนะครับ สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้า สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ แบตเตอรี่ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง กิโลวัตต์อาวขับไกล หนึ่งร้อยสอง กิโลเมตร ดับเบิลยู แอล ที ซี นะครับ แต่ถ้าเป็น ซี แอล ที ซี เนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนคันนี้ถ้าเป็น ซี แอล ที ซี เนี่ยจำง่ายๆเลย ตัวเริ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนี้ สองร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ถ้าเราบอกว่า ดับเบิลยู แอล ที ซี ได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรนะครับ เพราะแบตเตอรี่เขาใหญ่ขึ้นมา สามสิบเก้าจุดหก กิโลวัตต์อาวเป็นแบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี นะ ลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับ มอเตอร์ สอง ตัวที่บอกไป นอกจากมอเตอร์ตัวที่เป็น สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้า สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรแล้วเนี่ย เขาจะเพิ่มมอเตอร์อีกตัวหนึ่งขึ้นมาครับ สองร้อยสิบสอง แรงม้า สองร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร พละกำลังรวมของเขาเลยดุเดือดเลย ห้าร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า เก้าร้อยห้า นิวตันเมตร ถ้าไม่จำเป็นก็ซื้อตัวเริ่ม แต่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเริ่มของเขาเนี่ยแบตเตอรี่มันเล็กไป อยากได้แบบเนี่ยหนึ่งชาร์จ ขับได้แบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรเนี่ย ก็ต้องมาซื้อตัวท็อปของ Lynk and Co ศูนย์แปด คันนี้กันนะครับ เรื่องของการชาร์จไฟนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เขาจะชาร์จไฟ ดี ซี ได้ด้วยนะครับ โดยการชาร์จไฟ ดี ซี เนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย กว่ากิโลวัตต์เลยนะครับ เพราะเขาชาร์จถึง แปดสิบ เนี่ยจาก สามสิบ ได้ใน ยี่สิบแปด นาทีนะครับ จ่ายไฟ วี ที แอล ได้ สามจุดสาม กิโลวัตต์ แล้วก็ Drive Mode ของเขาอย่างที่บอกไปตอนต้นแล้ว คันนี้มันเป็นแบบ EREV แล้วก็คงไม่ผิดนักนะครับ การขับขี่ส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งแบบ บี อี วี ที่ใช้ไฟจากแบต แบบ อาร์ อี วี ที่ใช้เครื่องปั่นไฟนะครับ แล้วก็มอเตอร์ขับอย่างเดียวเลย เครื่องยนต์เนี่ยจะไม่มีการส่งกำลังลงไปที่ล้ออีกต่อไปแล้วนะครับ ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะครับ Pixel แอล อี ดี Air สาม โซน เบาะหนังเป็น Nappa Seat ที่มีลูกเล่นเยอะมากๆเลย แล้วก็เขาโม้เรื่องการเก็บเสียงนะครับ ต่างๆของตัวรถเนี่ยว่าดีมากๆ ซึ่งจะดีแค่ไหนเนี่ย คลิปนี้เราพามาชมกันก่อน รายละเอียดของตัวรถค่อนข้างที่จะยุบยับนิดนึง และเดี๋ยวคลิปถัดไปที่ Ken จะลงนะครับ Ken จะพาไปลองขับกันดูนะครับ ดูว่าอัตราการกินไฟเป็นยังไง อัตราการกินน้ำมันของรถคันนี้เป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเอาข้อมูลมาฝากกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ละเอียดนะครับ เหมือนตอนที่เราทำกับรถไฟฟ้า หรือว่ารถ Plug-in Hybrid รุ่นอื่นๆเนาะอย่างล่าสุดที่ทำ Geely อี เอ็กซ์ ไฟว์ ไปใช่ไหม อันนั้นมันมีระยะทางให้ขับได้ไกลๆเนาะแล้วก็ขับเองคนเดียวแต่ว่าวันนี้มากับพี่เต้ยนะครับก็อาจจะมีการสลับกันขับเนาะเดี๋ยวดูตามสถานการณ์หน้างานแล้วกันว่าได้ประมาณไหนยังไงรอติดตามกันได้ครับสำหรับคลิปลองขับลองใช้งาน Lynk and Co ศูนย์แปด EMP คันนี้ครับฝากกดไลค์ Subscribe นะครับเราไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ